สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับทุกคน วันนี้อัปเดตใหม่ก็เป็นอัปเดต เจ็ดสิบ อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง part หนึ่งนะ ตัวใหม่ก็จะเป็นไออะไรวะ spider อ๋อ อัปเกรด Camera Spider ไอไอตัวที่มันเป็น spider ไอกล่องของไอ้นั่นน่ะ แล้วก็ไออัปเกรดเม medic ใช่ปะคาเมล่าไอตัวจาก Legend น่ะ อันนี้ผมไม่มีแล้วนะ ผมขอโทษด้วยนะทุกคน ผมดูผิดนะ อันนี้ อันนี้สิบสามวันนะ ไม่ใช่สิบสามชั่วโมงนะ ก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ไอเพชรก็เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ด่านเขาก็ยังไม่โดนเอาออกนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง โอเค มีเออลืมบอกเลยนะทุกคน มี teleport teleport มาหน้าอัปเดต แล้วก็ teleport มาที่ไอ้กล่องรับของนะครับ แล้วก็ Trading Plaza นะ ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีรีรีแบบ re map เก่าของเขาไปนะสี่ map map แรกก็ Toilet City เป็นด่านโปรดของผมเองนะ แล้วก็พา พา เอ้ย พาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็อีก อีกสองด่านก็ Toilet ไอเนี่ย ไอไอด่าน ไอด่านทางยาวๆนะ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ด่านสุดท้ายนั่นก็คือด่านนี้แหละ เป็นด่านเทเลไซนะ แล้วก็อย่างลองลองสุดท้ายนะ นั่นคือการสุ่มแบบใหม่นะครับ การสุ่มสำหรับ basic ก็ มันก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห basic ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไร อะไรนะ ลืม ลืมไปแล้ว ก็สีเขียวแล้วกัน Uncommon เออ Rare แล้วก็ Epic Legend Mythical แล้วก็ Godly นะ ตัดมากล่องที่สอง กล่อง Mythic ดูนะครับ Rare ก็จะโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอันนั้นออกไปด้วย เอาอะไรเนี่ย basic กับ Uncommon ออกไปสอง ก็จะเหลือ ประมาณ ห้าระดับนะ จาก จากหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด จากเจ็ดระดับนะทุกคน แต่ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็โอกาสมันก็จะออก เยอะขึ้นนะ มีลบ mythic แล้วนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นคือ Trading Plaza เขาก็ รี รีโมไอ้ remap ใหม่นะ นี่นะครับ remap ใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดูโล่งๆแบบสบาย สบายตาหน่อยแล้วกัน แล้ว รอแป๊บนึงนะ รีบเกิน ยังโหลดไม่เสร็จ อันนี้คือล็อบบี้กับกับ ทางกลับนะ พูดผิด อันนี้ ห้าเจมซื้ออะไรได้บ้าง โหกล่อง กล่องวาเลนไทน์ โคตรแพงเลย นี่ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ อือหือ อย่างสุดท้าย อันนี้สุดท้ายจริงๆเลยนะ คุณเห็นเซิร์ฟเวอร์ไหม นี่แหละ วิธีหาเซิร์ฟเวอร์แบบ คนขายเยอะๆก็จอยไปได้เลยนะ แบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย